ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วครับกับเก็ตแล้วสิ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมู หมูตุ๋นยาจีนครับซี่โครงหมู นี่ครับซี่โครงหมูตุ๋นยาจีน เป็นอาหารสุขภาพนะครับมื้อนี้ นี่ส่วน เครื่องปรุงอิหยังเราก็สิมีตามนี้นะพี่น้องนี่ก็ ซี่โครงหมูครับ แล้วก็มีผักชีรากผักชีแล้วก็ เม็ดพริกไทยแล้วก็ แล้วก็เม็ดผักชีครับนี่ กระเทียม แล้วก็เครื่องยาจีนครับนี่ เห็ดหอมครับแช่น้ำไว้ละ เครื่องปรุงเราก็สิมีนี่ อิหยังก็ ซีอิ๊วขาวนี่ครับ ซีอิ๊วขาว นี่แหละ แล้วก็ผงปรุงรสครับพี่น้อง ผงปรุงรส หรือรสดีบ้านเรานั่นแหละ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาหมูลงไปเลยครับพี่น้อง ต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็เอาหมูลงไปในน้ำเราต้มใบเตยไปก่อนแล้ว น้ำใส่ประมาณ ผมใส่สองลิตรครับมื้อ น้ำสองลิตร เพื่อที่เราสิใส่กระดูกหมูนำครับพี่น้อง ซี่โครงหมูเราก็ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่กระดูกหมูที่เราเตรียมไว้เราก็ใส่ลงไปในนี้เลย ครับพอน้ำเดือดแล้วมันสิมีฟองขึ้นมามีนี่ครับ ตักฟองออกช้อนฟองออก ช้อนฟองออกครับพี่น้อง น้ำน้ำซุปเราจั่งสิใส ครับพี่น้องพอน้ำเดือดแล้วก็ ตักฟองออกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใส่สามเกลอที่เราตำโขลกไว้ ใส่ลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยเครื่องยาจีนครับ แล้วก็เห็ดหอมที่เราแช่ไว้นะครับพี่น้องใส่ลงไป น้ำนี้ก็สิมีผงปรุงรสด้วยครับสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสามช้อน ซอสหอย สามช้อน แล้วก็เอา มาจั่งซี้นะครับพี่น้อง ใส่ลงไปในนี้เลย มีเกลือนำเด้อครับลืมบอกเกลือหนึ่งช้อนชา ใส่ลงไปนี่ แล้วก็ปิดฝาไว้ครับพี่น้อง ถิ้มไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็หรี่ไฟ ถ้าเปิดไฟแรงมันสิเดือดแล้วน้ำมันสิขุ่นนะครับน้ำซุปเรา หรี่ไฟให้มันเป็นไฟกลางๆค่อนข้างอ่อนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วหมูตุ๋น ซี่โครงหมูตุ๋น ยาจีนครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะครับ